Yeah, yeah, let's go.
ตอนนี้ส้มโออยู่ที่สนามบินอุบลราชธานีนะคะส้มโอเอารถมาส่งให้กับลูกค้านะคะ เป็น มิตซูบิชิ TRITON Cab ตัวเตี้ยพร้อมแต่งตัวนี้เลย ก็คือติดชุดแต่ง Sport Rider เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ล้อแม็กให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งให้ถึงที่เลยไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายตัวนี้ มิตซูบิชิ TRITON ตัวเตี้ย กับสถานที่ตรงนี้เลย อุบลราชธานี ระยะทางก็ หกร้อย กว่ากิโลนะคะ วันนี้ถึงแล้ว ก็เดี๋ยวรอลูกค้ามารับรถเนาะ เพราะว่านัดกันไว้ในช่วงเวลาบ่ายสองอีกครึ่งชั่วโมงลูกค้าก็จะมาแล้วนะจ๊ะอยู่สนามบินอุบลราชธานีนะคะ เอารถมาส่งให้ลูกค้า ตอนนี้ก็คืออยู่กับลูกค้าแล้วนะคะ ก็คือคุณเอฟนะคะ
ครับผม
วันนี้คุณเอฟซื้อรถ มิตซูบิชิ TRITON ตัวเตี้ย
ครับ
แต่งถูกใจไหมคะ
ถูกใจครับ
ถูกใจได้ตามสเปคที่บอกไหม
ใช่ครับ ตามที่บอกทุกอย่าง
ตามที่บอกทุกอย่างเลยเนาะวันนี้
ไม่ถูกใจตรงไหนก็แก้ไข ถ้าสั่งแก้ไขได้นะครับ
สั่งแก้ไขได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คืออันนี้ไม่ได้ก็สั่งพี่ได้ใช่ไหมก็คือดูแลให้
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ได้ถูกใจทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็พี่ส้มโอเอารถมาส่งให้
ครับผม
มีค่าใช้จ่ายไหมคะ
ก็จะมีในส่วนของค่าน้ำมันครับอย่างเดียว นอกจากจะสั่งเพิ่ม ของผมจะเป็นหลังคาดำสั่งพี่เขาทำเพิ่มก็เลยได้เสียเพิ่มแค่นั้นครับ นอกนั้นก็
อันไหนที่แต่งเพิ่มใช่ไหม
ใช่ครับ นอกนั้นก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเลยก็คือขับรถมาให้ได้ตรงกำหนดเวลาที่เราต้องการรับใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ๆ
น้องเอฟรู้จักพี่ส้มโอผ่านตรงไหน
ๆ ผ่านเพจนะครับ เพจ ใช่ ในเฟซบุ๊กครับ
ก็จองรถผ่านเพจเลยวันนี้เราเพิ่งเจอกันวันแรกใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
เราไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนเลย
ใช่ <chuckles>
ก็คือติดต่อกันทางออนไลน์ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พี่ดูแลเป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคนะครับ โอเค ดูแลดีเลย ถามสงสัยอะไรก็ สอบถามได้ ตอบ
โอเค
เร็วครับใช่
ค่ะ
ๆ
เนาะแล้วก็อยากแนะนำคนมาซื้อรถอีกไหมถ้ามีคนจะซื้อรถจะแนะนำพี่ไหม
อืม ก็แนะนำครับ ต้องแนะนำพี่ เพราะผมดูหลาย ๆ ที่มีของพี่น่าจะถูกกว่าเพื่อนแล้ว
พี่นะโปรโมชั่นดีกว่าเพื่อนเลยใช่ไหมโอเค
ใช่ครับน่าโพรโมชันดี
ขอบคุณมากค่ะ
ใช่ครับ
ยังไงฝากเพจส้มโอด้วยนะคะ เดี๋ยวส้มโอจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้น้องเอฟดูรถเลยจ้ะ ส่งเสร็จแล้วค่ะ